คนที่มีเลข 137890 ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะ รหัสพนักงานนะหรือบัตรประจำตัวประชาชนก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าหลัง 20 มกราคม 2567 หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วออร่าราศีของคุณเนี่ยจะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะได้เป็นเศรษฐี ออร่าราศีของเศรษฐีจะมาจับคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตนะมีโอกาสได้ส้มหล่น มีโชคหล่นทับนะรับทรัพย์ก้อนใหญ่มีเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณได้รับมรดกตกทอดหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเอาทรัพย์เอาสินเอาเงินเอาทองเอาโชคลาภเอาโอกาสดีๆเอาทรัพย์ก้อนโตเอาทรัพย์ก้อนใหญ่นะมาให้กับคุณแล้วก็มีโอกาสว่าหากคุณมีหนี้สินต้องบอกเลยจะทุเลาเบาบาง จะมีโอกาสได้ปลดหนี้นะหรือว่าหมดหนี้แล้วมีสินทรัพย์มีโอกาสหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้ลาภลอยได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมีโอกาสว่าเสี่ยงทายอะไรช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าจะทายถูก ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีออร่าราศีของความโดดเด่นค่อนข้างจะจับคุณมีโอกาสที่จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสว่าชีวิตจะได้เฉิดฉายนะโดดเด่นมีออร่าราศีมีราศีของเศรษฐีเนี่ยจับในตัวคุณ ใครรับทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ